Oh my, oh my god, 예상했어 나.
นัวอยู่แล้วเราก็เข้าไปงัดสองปั๊บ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 ยังไงตายหนึ่ง สวัสดีวัยรุ่นคนดีทุกคนนะครับผมวันนี้นะฮะเราก็มาเล่นนาคอส กันอีกแล้วนะฮะเล่นเป็น skin เดิมด้วยนะฮะมา วันนี้เราเจอเป็นอ่าสกัดแล้วก็อะไรอีกตัวหนึ่งนะหนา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 วันนี้เราจะออกเป็นอ่าทารอนนั่นเองนะครับผมอ่า เอาแบบว่าเอาไว้ตีแท้งทารอนมูรานะฮะ แบบรุนแรงรุนแรงเลยนะครับ แล้วก็ไม่ออกรองเท้าเหมือนเดิม ไปเราไปลุยกันเลย โอเค ไหนลีน่าอยู่กลางเอ้ยซานิดเหรอเราเจอซานิดอย่างนั้นเหรอผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ที่มีผู้ติดตาม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนและมี ไอ ดี RoV ให้เลือกมากมายเริ่มต้นตั้งแต่ สามสิบ บาทลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปส่วนใครที่อยากเติมคูปอง RoV ผมแนะนำเลยเพจพ่อมดเคว่าเพย์เติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเองใช้แค่เลข Open ไอ ดี เท่านั้นแถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วยเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคว่าเพย์เท่านั้นแต่กลางฮะ <coughs> ข้างล่างเจอเป็นหยางเราเจอสกัด สกัดคือหนามากถ้าไม่ออกของแบบมูลาเจาะเกราะแบบเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ทาลงทารอนนะบอกเลยว่าโดนกระจุยกระจายแน่นอน เออ กดผิด โอเค รอรับกลางต่อรับกลางต่อ นี่ไงนี่อุ้ยงัดสองงัดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ flicker ดิ flicker flick เออสวยคือเอาแค่มัน flicker พอ รอบหน้ามันตายลิเลียน่าถ้ามันแหลมแหลม อ่าลิเลียน่าไม่มีนะ skill หนึ่งไปแล้วนะ ซานิดอ่ะเฮ้ย นี่ไง เรียบร้อยตายไปเฮ้ยเพื่อนเราต่อ แต่ว่าผมเอาไม่ได้ แล้วจังหวะนี้เรียบร้อยตายไปสำหรับหยาน โอเค เฮ้ยโดนดูดตายนะ ตายเลยครับผม เดี๋ยวล่างได้อยู่รอฟาร์มเลสต่อนะฟาร์มเลสต่อ แรงนี้อยู่ประมาณคอนต้นนั่นเองนะครับผมอ่าเป็นแนวทางให้คนสำหรับอ่าเล่นแรงประมาณคอนต้นได้เลยนะฮะแล้วตอนนั้นเพื่อน
Oh my, oh my god, 예상에서 나
นัวอยู่แล้วเราก็เข้าไปงัดสองปั๊บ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 ยังไงตายหนึ่งสองเรียบร้อยติดคริด้วยโอ้โหเป็นไง อย่างเอา มาซ้อนอย่างดีนะฮะ เฮ้ยมันก็ยกจังเลย ไม่โดดติด เฮ้ยมีคนอยู่แถวนี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นี่ไงเราออกทารอนเลยฮะตีเร็วๆ ตีเร็วๆไปเลย เฮ้ยยกโดน โอ้โห flicker ตันแล้ว flicker เราจะตีเร็วมากเลยนะฮะโซลิเวอร์แล้วก็ทารอน <laughs> ตีเร็วแบบเร็วสุดๆ ไปด้านบน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ดูมันตีดูมันตีตีตี มาฮะเราได้ทารอนกันนะฮะ โอเคกลับมาฟาร์มเลสต่อ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
รู้สึกว่าฟาร์มเร็วนะ
super creep กำลัง
รู้สึกพอมีทารอนเสร็จแล้วฟาร์มเร็วๆยังไงไม่รู้อ่ะหรือว่านี่จะเป็นเซต item ใหม่ <laughs> เซต item ใหม่นาครอส
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี skill ultimate ยังไม่พร้อม
เอามาดีเพื่อน นั่นแหละป้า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 เรียบร้อยหืมตัวละลายนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โดนลุมขนาดนี้สกัด ฮึบ คลิปมันไม่ออกมาล่ะ นี่ได้ทารอนแล้ว
Your team has destroyed a tower.
อันนี้ได้ป้อมต่อนะเนี่ย ทำเป็นลงทำเป็นเล่นไป ตีป้อมเร็วมาก
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ๋อตายแล้วตายแล้ว เพื่อนเอา
ป้อมเลนมังกรของเรา
โอเค ออกมา ได้แล้วป้อมกลางปึ๊บปัดไปแล้วงัดเข้าไปเพื่อนสวย เรานี่มันเอาสูตรกันจริงๆเลย เรียกว่าเดินเกมเร็วนะตามกันไม่ทงไม่ทันเลย ดูเลือดดูเลือด ไปแล้ว อย่างนี้ก็ได้บัฟฟ้าฟรีอะดิ มาผมมีอาร์มแล้วก็เป็นมูลานะเออตีแทง
Destroyed a tower.
เรามีอาร์มก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่าซานิต
รวมตัว
มาผมมีอาร์มมาแล้วของเราได้อย่างเร็วนะเพราะว่าแบบเกิดจัด
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
เฮ้ยผมรีบกดอันติเกิน
Enemy has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ยแต่ได้อยู่ไปแล้ว เจ้าปะล่ะ เจ้าปะล่ะ ไม่ได้
Your team has destroyed.
ไม่แต่สกัดเนี่ยได้นะ เฮ้ยไม่ถึงปาด เออสวยเอามาดิ เอ้ยนี่ไงเรียบร้อยฆ่าไปถึงสองตัว solo queue ไปถึงสองตัวฮะอย่างเกิด ไม่ทำอะไรเลยอย่างเกิด เดินเดินเกมเร็วมาก เอ้าสกัดไปออกของกายภาพเฉยเลย <laughs> งงนะอันนี้ เดินเกมอย่างเร็วนะฮะสายทารอน เพราะว่ามันตีเร็วใช่ไหมแต่นี่เพื่อนเริ่มโยนไง ใช่ไหม เพื่อนเริ่มโยน
โจมตี
Your team has destroyed a tower.
กำลังไป
โอเค ได้มูลาแล้วต่อไปก็ดาบแดง
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ตีทีกระจุยกระจายนี่ไงสนิทมาอยู่นี่แล้ว skill หนึ่งไปแล้วด้วยปอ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 เอ้ยตีไม่โดน โอ้เรียบร้อยผมตีไม่โดนโอ้โหแล้วโดนยิงไงไปครับเอามังกรต่อ
มาแล้ว
แต่มันตีช้าไม่เอาละ ไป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  ไปนัวกับเพื่อนดีกว่า
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
รอรออุ้ยอุ้ยอุ้ย ฮึบนี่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  เฮ้ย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 โอ้โหโอเคโอเคโอเค ซานิมันยังตายอยู่แล้วเกือบตายเกือบไม่รอดนี่ไงปากไปโอ้โหโหโหแรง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  เอาไวเลต โอ้โหเรียบร้อยมาครับเกิดมาแล้วแต่เพื่อนนัวกันจาดเพื่อนนัวกันจาด เหลืออีกป้อมเดียว อยู่ๆเกมก็มาตึงอะไรวะเนี่ยเอ้ยนี่ก็ลอยจังเลย ดันบนไปฮะดันบนไป เฮ้ยตรงกลาง ไวเลตรวยเกิน เมื่อไหร่จะได้ดับแดง เฮ้ยเฮ้ยมันไล่เพื่อนเราจัดไล่เพื่อนเราจัดยังไงตายไหมรอดอะไรล่ะ มันเริ่มเอาจริงแล้วไงฝั่งนู้นไงแล้วเพื่อนเราไปแล้วไม่ได้ด้วยได้ไหม เฮ้ยโอ้โห
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ปึ๊บ โอเคไอ้มันไม่ตาย ปาดเข้าไปโอ้โหเรียบร้อยโยนกลายเป็นโยนกันแล้วโอเคมาใหม่เมื่อกี้แบบไม่ได้นะข้ามไม่ได้ ใกล้จะ re-rank แล้วนะฮะใกล้ re-rank แล้ว รอ re-rank อยู่ผมจะเก็บเม็ดตัวใดตัวหนึ่งนะฮะเม็ดส้มเป็นตัวที่สามนะฮะ เป็นกำลังใจให้ด้วยเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าจะเป็นตัวอะไรนะ ที่คิดไว้ก็จะมี Eland'orr แล้วก็จะมีด้วงเอ้ยเอ้ย เอามัน เออละช็อต <laughs> ที่คิดไว้ก็จะมีด้วงมี Eland'orr ตอนนี้นะเซฟิสอะไรพวกนี้ แต่ด้วงกับเซฟิสเก็บง่ายนะฮะแต่ว่า Eland'orr เก็บยากนิดนึงเพราะเขาเล่นเยอะแต้มเยอะนะฮะแต่ไม่เป็นไรรอดูก่อนว่าจะเล่นตัวอะไรแต่ตอนนี้เพื่อนนัวกันแล้วตรงกลาง ยังไงเราต้องไปช่วยนะเนี่ยเฮ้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 ย โอ้โหแล้วตายกันหมดขนาดนี้
ศัตรูเรียก
เฮ้ยผมน่าไปตีบ้านว่ะ ปึ๊บ เอา เอาตายเลย ผมแรงเกิน <laughs> เฉียดก็ตาย สกัดมันหัวโยกอะไรใส่ผมไม่รู้นะจะจะยึกยักยึกยัก โอ้เลนกลางมาแล้วโดนดันแล้วเอาแล้ว เกมตรึงเฮ้ย
ของเราถูกโจมตี
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมต้องกลับ กลับไปช่วยเพื่อน เฮ้ยไวโอเลต เฮ้ยเพื่อนเข้าไปแล้ว สวยสวย เรียบร้อย นี่ไงเรียบร้อยตายเหลืออีกตัวเดียวไม่ใช่ดิสองตัว ปาดเข้าไปโอ้โหปาดเข้าไปโคตรแรง ปาดเข้าไปเออไปไม่โดน ปาดเข้าไปอีกทีเดียว โอ้โหโดนสวนตายเลยไม่เป็นไรเรามีเกิดนี่ไงนี่ไงนี่ไง ส่วนที่เดียวตายเหรอเอ้ยกด warp ด้วยเพื่อเราอะไรวะเนี่ย โอเค จบแล้วนะฮะผม มานี่ก็อยู่ประมาณคอนต้นนะสำหรับไอดีลองโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีนี้ก็ bye bye